เป็นไปตามหลายโพลอยู่นะคะอาจารย์
ใช่ครับ แฟนนางงามหลายคนก็เก็งถูกนะครับผม
เชนนิส
ปาลาซิโอ
เป็นสาวสื่อสารมวลชนวัย 23 ปีค่ะ
Palacio, Miss Nicaragua 2023. Soy
เป็นครับผมอาเทเนียเปเรส
My name is Atenea Pérez.
ปัวโตริโกนะครับ
ปัวโตริโกค่ะ
คาร์ลากิฟูอาเซเวโร
Hello, my name is Carla Guilfú Acevedo. My name is Jamila Tuiras.
ชมิลา
จามิล่า
วีระสาวงามจากเวเนซุเอลาครับเดียนาซิลวา
เวเนซุเอลา
มาแล้วครับ มหาอำนาจความงาม
เดียนานะคะ
Everyone, my name is Diana Carolina Silva.
สาวงามจากอินเดียครับคุณผู้ชม
Namaste, everyone. This is
ชเวตาชาตราคุณผู้ชม
ชเวตา เข้าแล้วค่ะ
ในที่สุดครับเข้ามาเป็นคนที่ 7 นะครับ อันโทเนียโพโซ
โทเนียโพซิล
โล่งใจ
ไปต่อได้แล้วไทยแลนด์
I graduated with a major of public relations and advertising.
แอนเรียนนะครับประชาสัมพันธ์นะครับแล้วก็การตลาดมา
Steps, which I founded 10 years ago,
แล้วมีโครงการที่ชื่อว่า Little Step ของตัวเองด้วยนะครับผม
ค่ะ
in rural areas.
สนับสนุนให้ผู้หญิงเนี่ยดูแลตัวเองได้นะคะ
The platform to be the voice for the people who feel like their voices
แอนรู้ดีว่าตัวเองมีแพลตฟอร์มนะครับที่
And I also felt many times that
จะ ใช้เสียงของตัวเองนะ เพื่อผู้หญิงคนอื่นๆด้วยนะครับ
my voice know that that hurt me. I don't want to say that I'm advocating for women's empowerment because that's what we should be doing every day.
เธอเชื่อว่าการให้พลังผู้
Everyone that shouldn't come on
หญิงนะครับ
เป็นสิ่งที่เราควรจะทำอยู่แล้วนะ
เป็นสิ่งที่เราควรจะทำทุกๆวันเลย
ไม่ใช่แค่เธอคนเดียวนะคะ
Congratulations to the first group of semifinalists. Now 13 more women will be joining
เหลืออีก